สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ One Punch Man Server Japan นะครับผม ก็ขออภัยที่ห่างหายกันไปแบบว่า น่าจะสักพักใหญ่ๆเลยแหละ <laughs> พอดีว่ามี งานราษฎร์งานหลวงแล้วก็งานทางบ้านนะครับผม ก็มีปัญหานิดๆหน่อยๆนะ ก็ตอนนี้พยายามเคลียร์ให้มันกลับมาแบบเข้าที่เข้าทางนะครับผม ก็จะได้มีเวลามาทำคลิปอัปเดตพวกกิจกรรมนะครับผมมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะ แล้วก็ ขอไปที่แบบว่าในเพจหรือว่าในกลุ่มนะครับผมที่ไม่ค่อยได้เข้าไปนะครับผม ก็อย่างที่บอกก็คือว่า <laughs> มีหลายเรื่องนะ <laughs> มันก็เลยแบบว่าทำให้ไม่ค่อยได้เข้าไปอัปเดตอะไรสักเท่าไหร่นะครับผม ก็เดี๋ยวขอไปด้วยเดี๋ยวพยายามจะกลับเข้าไปทำให้แบบว่าอัปเดตข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ จริงๆผมก็มีแวะเข้าไปเล่นไอ้ตัว One Punch Man World นะครับผมที่เปิดใหม่แต่ว่าเท่าที่ดูมันน่าจะไม่เหมาะกับผมสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันจะเป็นที่จะต้องใช้เครื่องที่สเปคสูงหน่อย แล้วก็จะจำเป็นที่จะต้องใช้แบบว่าใช้มือ หรือว่าจริงๆจะเรียกว่า skill based จริงๆมันคือมันต้องใช้มือกดนั่นแหละ แต่ว่า สไตล์การเล่นผมตอนนี้น่าจะไม่ค่อยเหมาะแหละ เพราะว่า สำหรับอย่างตอนนี้ไอ้เวอร์ชันที่เราเล่นกันเนี่ยมันจะเป็นแบบ turn based ใช่ไหม แล้วเราแค่เหมือนเป็นแบบพวกการวางกลยุทธ์นะครับผม จัดเรียงตัวอัพตัวละครนะครับผม แล้วก็ กดให้มันเล่นนะครับผม อันนี้มันก็จะไม่ต้องใช้ เวลาในการจิ้มมือถือสักเท่าไหร่นะ อันนี้มันก็จะสะดวกกว่านะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่ผมแค่มองว่าผมคง ไม่ได้ไปเล่นไอ้ตัว One Punch Man World นะครับผม เพราะว่า น่าจะไม่มีเวลาเล่น <laughs> โอเค แล้วก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ 196 นะครับผม ก็เริ่มมา แจกก่อนเลยแล้วกันนะครับผม แจกไปต้นคลิปนี่แหละ นะ มันจะมี 2 ID นะครับผม ID ละอ่อน 02 นะ เป็น ID ที่ผมรีนะครับผม แล้วก็จะมี เจ้า ซอมบี้แมนนะครับผม แต่ว่ายังไม่ได้การันตีตัว SSR นะครับผม แต่ว่าของทองก็จะเกลือนะ ก็สำหรับ ID Password ก็ตามนี้เลย โอเค สำหรับอีก ID นึงนะ ID นี้ก็จะมีการันตี SSR เป็นเจ้าฟูบุกินะครับผม แล้วก็ มีในตู้ตัวดำก็จะมีซอมบี้แมนนะ แล้วก็ได้โจเซ่ร่างธรรมดานะ ร่างมนุษย์นะ ซึ่ง ID นี้ก็ซื้อมานะครับผม ซื้อมาจากพ่อค้านี่แหละ แต่ว่าเปิดของทองแล้วมันเกลือนะครับผม ก็เลยเอามาแจกเพื่อนๆนะ 2 ID เอาไปเล่นอาจจะยังพอทันนะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปทันนะครับผม <laughs> โอเค ก็สำหรับ ID นี้นะ ผมก็เล่นเองแหละ ก็รีเองนะครับผม ก็มาวันนี้รีได้แค่ 4 ID แหละ เพราะว่าเวลาไม่ค่อยจะมีนะ ก็ได้ซอมบี้แมนมาโชคดีนะ ได้ซอมบี้แมนมา แต่ว่า
協調性なさそうだ。
โชว์การ์ดอุปกรณ์ก่อน มันก็เกลือนะ แต่มันได้ออฟลองเป็น speed ผมก็ไม่ไร เอาไว้ก่อนละกัน ดีกว่าไม่มีอะไรเล่นนะครับผม แล้วก็ได้การันตี
肩こりが取れたぜ。それにしても
SR เป็นเจ้าปู่ซิลเวอร์แกวงนะครับผม
なまっとるわ。
จริงๆก็ไม่ค่อยโอเคหรอก ก็พยายามสุ่มตัวแดงเพิ่มนะครับผม แต่ว่าก็ ไม่เป็นผลนะ ยังไม่มีตัวอะไรดีๆออกมานะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเลยแล้วกันไหนๆก็ อันนี้น่าจะเป็นตีซะว่าเป็นคลิปแรกสำหรับของปีนี้แล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับผม เป็นแนะนำมือใหม่แล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเคยเข้ามาเล่น One Punch Man Server Japan นะครับผม ส่วนคลิปดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะ ทำลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะ หรือว่าจริงๆเข้าไปดูใน playlist ของ ในช่องของผมก็ได้นะ มันจะมี วิธีการ install อยู่ 2 แบบ ก็ลองไปรับชมดูว่าจะสะดวกแบบไหนนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันแรกนะครับผมสำหรับมือใหม่วันแรกก็พยายามดันเลเวลตัวเองนะครับผมให้ไปที่เลเวล 26 นะครับผม คือถ้าเพื่อนๆเล่นตั้งแต่ตอนเช้านะ คือเซิร์ฟเวอร์ มันจะรีทุกๆนะครับผม เอาเป็นว่าเซิร์ฟเวอร์เปิดทุกวันศุกร์เวลา 4:31 นะครับผม เวลาไทยนะ แล้วก็รีทุกตี 3นะครับผม ตี 3ก็จะรีวันนะครับผม ก็คือตี 3รีวัน ส่วนเปิดเซิร์ฟใหม่ทุกวันศุกร์ 4:31 นะครับผม โอเค ก็ ถ้าเพื่อนๆได้เล่นตั้งแต่เช้านะ ก็คือรี ID ได้ตัวที่ต้องการตั้งแต่เช้า เพื่อนๆก็จะมีเจ้าแท่งช็อกโกแลตนะครับผม เหลือนะครับผม ดันเลเวลให้ได้ 26 ได้เร็วนะครับผม ก็น่าจะสักประมาณสักช่วง 6 โมงอ่ะ มันจะได้รับพลังงานตรงนี้นะ พลังงานฟรีอ่ะ รอบที่ 3 ตรงนี้มันจะได้ 120 ใช่ไหม ตรงนั้นอ่ะ เพื่อนๆที่เล่นตั้งแต่เช้าก็จะได้เลเวล 26 กันนะครับผม แต่ส่วนผมอ่ะ ผมต้องรอสักประมาณเที่ยงคืนนะ เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยแหละ <laughs> ถึงจะแบบว่าพลังงานรีครบนะ เพราะว่า ID นี้ผมรีมาได้ตอนสักประมาณ 6 โมงเย็นนะครับผม ดังนั้นก็เลยต้องใช้เวลารอหน่อยนะครับผม แล้วก็ส่วนพลังงานนะ ในวันแรกอ่ะ ก็ให้มาซื้อตรงนี้นะครับผม ให้ซื้อจนเหลือไว้อันสุดท้ายอ่ะ แพ็คสุดท้ายไม่ต้องซื้อนะครับผม กด max ไปเลยแล้วก็กดลบมาทีหนึ่งนะครับผม มันน่าจะประมาณสัก 12 แพ็คนะ ก็คือเหลือแพ็คสุดท้ายไว้ที่มันใช้ 380 เอ้ย 380 เพชรตรงเนี้ยไม่ต้องไปซื้อมันนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันแรกนะ ซื้อเท่านี้นะ แล้วก็ไปซื้อพลังงานเพิ่มเติมตรงนี้ ตรงกิจกรรมเจ้า โซนิกนะครับผม ตรงนี้ก็จะได้พลังงานมาอีก 150 นะครับผม แล้วก็ที่เหลือก็พยายาม เคลียร์ quest รายวันตรงนี้นะครับผม ก็จะทำให้เพื่อนๆในวันแรกได้เลเวล 26 นะ ที่ต้องเลเวล 26 เพราะว่าจะมาปลดล็อกเจ้ากิจกรรมตรงนี้นะครับผม เป็นโหมดหาไอตัว กระป๋องอัพ EXP นะครับผม อัพเลเวลเนี่ยแหละ ตรงนี้มันก็จะทำให้เรามี quest รายวันเพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็เราก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้นมา แล้วก็เลเวล 26 ในวันแรก มันก็จะมี ตาบอสนะครับผม เป็นตาบอสสายต่อสู้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆไม่ทันวันแรกก็จะอดตาบอสสายต่อสู้ตรงนี้ไปนะ โอเค แล้วสำหรับวันแรกอ่ะเพื่อนๆที่รี ID นะครับผม ก็ สำหรับตู้ตัวดำนะ ตัวละครมาใหม่อ่ะ มันจะมาในวันที่ 1 นะครับผม ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 นะครับผม ของทุกๆเดือนนะ ส่วนตัวละคร return อ่ะ ก็จะมาในวันที่ 14 ถึงวันที่ 24 นะครับผม ก็คือเราจะสามารถซื้อตั๋วดำนะครับผม เดือนหนึ่งนะ ซื้อได้ 36 ใบ 2 รอบนะครับผม หรือว่า 72 ใบนะครับผม แล้วก็จะมีแจกในระหว่าง เวลาที่มีตัวละครตัวดำเข้ามา มันก็จะมีกิจกรรมเข้ามานะ ก็จะมีแจกตั๋วดำเพิ่มบ้างนะ แต่รวมๆก็น่าจะไม่ถึง 10 ใบอ่ะ ก็ตีไปสัก เดือนหนึ่งได้สัก ตีคร่าวๆสัก 75 ใบนะครับผม ก็เพื่อนๆก็ลองไปประมวลดูนะว่าถ้าจะดองตั๋วนี่เราจะไปเอาตัวไหน เราต้องดองตั๋วอะไรยังไงนะครับผม โอเค แล้วก็สำหรับ ผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ มันก็จะมี ตู้ตรงนี้นะครับผม เป็นตู้สำหรับมือใหม่นะ ซึ่ง เพื่อนๆไม่ว่าจะเริ่มเล่นตอนไหนก็จะมีตู้นี้นะ แล้วตู้นี้มันจะอยู่ ระยะเวลา 1 เดือนนะ ก็คือมันจะรวมของเก่าๆนะครับผม เวลาเรากดสุ่มครั้งแรกอะมันจะให้เราเลือกการันตีนะ ก็คือว่า step ที่ 18อะมันก็จะเป็นตัวละครที่เราต้องการนะครับผม step แรกใช้ 7 ใบนะครับผม ซึ่งผมก็กดไปแล้วนะ แล้วก็เกลือไปแล้วนะครับผม ก็คือวันแรกอะเพชรนะ เท่าที่ผมลองนะครับผม ก็คือเราสามารถสุ่มตู้นี้เนี่ย ได้ 7 ใบนะครับผม สุ่มตู้นี้ได้รอบหนึ่ง step 1ใช้ 7 ใบ สุ่มตู้นี้ได้อีกรอบหนึ่งใช้ 7 ใบ แล้วก็ เพชรเราก็เอามาซื้อตรงนี้ ตรงนี้มันใช้ประมาณสัก 600-700 เพชรนะครับผม เราก็สามารถซื้อตรงนี้เอาพลังงานนะครับผม อันนี้ผมพูดถึงการใช้เพชรวันแรกนะ แล้วก็เราก็ซื้อเพชรพลังงานตรงนี้นะครับผม จนถึงอันรองสุดท้ายนะ แล้วเราก็ มาซื้อตั๋วดำนะครับผม ตั๋วดำรู้สึกผมจะซื้อไปทั้งหมดกี่ใบเนี่ย ลบไปเท่าไหร่ 16 ใบนะครับผม น่าจะซื้อไป 16 ใบนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถูกไหม 13 ใบดิ 10 ทำไมเป็น 13 ใบวะ ซื้อไป 13 ใบนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้มันจะไม่เหมือนในเซิร์ฟเวอร์ SEA นะ ของเซิร์ฟเวอร์ Japan อ่ะ เวลามีตัวละครตัวดำเข้ามา มันจะมีแพ็คการ์ดอุปกรณ์สีทองเข้ามาด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าผู้เล่นสายเติมก็จะสามารถซื้อแบบว่าที่เป็นเพชรเติมนะ 1,200 เพชรเนี่ย มันจะได้การันตีนะครับผม ออฟหลักเป็นโจมตีนะครับผม ออฟรองก็จะสุ่มนะ แล้วก็สำหรับสายฟรีนะที่ไม่ได้เติมก็จะมาซื้อแพ็คนี้นะ 780 เพชรนะครับผม ก็จะเป็นการสุ่มนะครับผม สุ่มออฟทั้งออฟหลักทั้งออฟรองนะครับผม ยังไงก็ต้องซื้อนะ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆมีเวลาเรียดีนอกจากเรียดีหาตัวละครแล้วอ่ะ ถ้าได้การ์ดอุปกรณ์ดีๆตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม มันก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะ ไม่ว่าจะคอนเทนต์ต่างๆ พวกล่าดาบอะตอม หรือว่าPVP ตีบอสอะไรพวกนี้นะครับผม ถ้าได้ออฟหลักดีๆนะ ที่เหมาะกับตัวละครเราอะครับ พวกโจมตีหรือว่า HP แบบนี้นะ เราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะ แต่ของผมก็ได้แต่เอาจริงๆผมเปิดมา3 ID อะ ออฟหลักเป็นป้องกันหมดเลย <laughs> ใครดวงดีได้โจมตี speed ก็โชคดีนะครับผม <laughs> แต่ผมไม่ได้ นะ แพ็คนี้จะมีมา2รอบนะ รอบตัวละครที่มาใหม่กับรอบตัวละคร return นะครับผม ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ๆก็พยายามซื้อนะ เพราะว่าเรายังไม่สามารถหาการ์ดอุปกรณ์ระดับสีทองได้นะ ต้องรอเลเวล 90 ก่อน หรือไม่ก็รอเล่นในกิจกรรมนะครับผม โอเค แล้วก็ สำหรับตัวละครนะครับผม ตัวละครระดับ SSR บวกนะ ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอ่ะ เวลาเราสุ่มตัวละครได้มานะ มันจะได้มาเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับผม
こいつら協調性なさそうだな。
ซึ่งเราสามารถเอาจัดลงทีมได้เลย โดยที่ ยังไม่จำเป็นต้อง ใช้หินนะครับผม ในการ ปลดล็อกหรือว่าวิวัฒนาการมันนะครับผม คือหินเนี่ยเอาไว้ เป็นการปลด Passive Skill นะครับผม ปลด skill ระดับ SSR บวกนะ คือเพื่อนๆถ้ายังไม่ใช้ หินไอตัวหินพัฒนานะครับผม
こいつら協調性なさそうだ。
เราก็สามารถเอาตัวละครมาเล่นได้ มันก็จะมี skill แค่3 skill นะครับผม เหมือนตัวละครทั่วไปนะ แต่ถ้าเราต้องการ skill ระดับ SSR บวก
こいつら協調性なさそうだな。
เราจำเป็นต้อง เอาพวกหินฮีโร่ หินปีศาจมาอัพตัวละครนะครับผม โอเค นอกจากหินตรงนี้แล้ว รู้สึกว่ามันจะต้องใช้ อ๋อ เอาแค่ตรงนี้มันก็จะปลดล็อก passive 1แหละ ถ้าต้องการปลดล็อก passive 2อ่ะ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องสุ่มตัวละครเพิ่มอีก2ตัวนะครับผม ดังนั้น ถ้าเพื่อนๆต้องการปลดล็อกpassive 2ต้องใช้ตัวละครทั้งหมด3ตัวนะ ก็คือต้องสุ่มให้ได้3ตัว โอเค ผมมองว่า ในการใช้ตั๋วดำหาตัวละครระดับ SSR ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นน่าจะหาได้ง่ายกว่านะ เพราะว่าของเซิร์ฟเวอร์ SEA นี่ ต้องหาลูกแก้ว มาผสมใช่ไหมครับผม แล้วก็ไหนจะหินฮีโร่หินปีศาจอีก ก็ต้องใช้ทรัพยากรเยอะพอสมควรนะ ก็สำหรับตู้ตรงนี้อ่ะจริงๆก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆมองว่า ไม่ต้องการที่จะสุ่ม ต้องการดองตั๋วดำก็เก็บไว้นะครับผม สำหรับผมก็เล่นเพื่อกาชานะ ดังนั้น สุ่มหมด <laughs> ไม่สนอะไรครับ มีตู้ไหนมา มีตั๋ว มีเพชร ผมก็สุ่มไป <laughs> โอเค แล้วก็ตรงนี้ ในการสุ่มนะครับผมของ ตู้ตั๋วดำนะ ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอ่ะ มันจะต่างกับของเซิร์ฟเวอร์ SEA เซิร์ฟเวอร์ SEA พวกหินปีศาจหินฮีโร่เนี่ย มันจะสุ่มได้มาระหว่างทางเวลาเรากดสุ่มตั๋วดำใช่ไหม แต่ว่าของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอ่ะ มันจะได้ตาม step นะครับผม อย่าง step ที่1 step ที่1เนี่ยลด 30% ใช่ไหม ก็คือใช้ 7 ใบนะครับผม คือของญี่ปุ่นมันจะใช้เป็น step ทีละ step นะครับผม ไม่สามารถใช้ตั๋วทีละใบได้นะ ก็ถ้าเราอยากจะได้หินตัวนี้เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องสุ่มทั้งหมด 4 ครั้งนะครับผม ก็จะมีแจกหินทั้งหมด 3 step นะ step ที่ 4 step ที่ 10 แล้วก็ step ที่ 16 นะ ก็จะมีการันตีที่ step ที่ 18 นะผม ก็จะเป็นตัวละครนะ แล้วก็โดยปกติเวลาเราสุ่มนะ ถ้ามีตั๋วเหลือนะครับผม พยายามสุ่มให้ครบ 4 step นะ เพื่อที่จะได้รับหินนะครับผม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการ์ดรูปร่างนะ ก็ของเซิร์ฟเวอร์ SEA รู้สึก น่าจะต้องไปทำภารกิจหรืออะไรสักอย่างถึงจะมีรูปร่างที่เป็นถาวรใช่ไหม แต่ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนี่ก็คือว่ามันจะมาพร้อมตัวละครเลย เพื่อนๆเพียงแค่สุ่มไป 4 step นะ แล้วก็เอาแต้มสุ่มทั้งหมด 40 แต้มนะครับผม มาแลกตรงนี้นะ ก็คือสุ่มทีหนึ่งก็จะได้ 10 แต้มนะครับผม เราใช้ทั้งหมด 40 แต้มเราก็จะได้ รูปร่างนะครับผม เอามาเดินเล่นไม่มีอะไร <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่อยากเดินเล่น โอเค แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมนะครับผม ตรงนี้ มันจะมีตู้ การ์ดอุปกรณ์นะครับผม ไม่ใช่การ์ดอุปกรณ์นี่ เป็นตู้ไอเทมเฉพาะนะ สำหรับตัวละคร SSR นะครับผม เพื่อนๆสามารถจะมาสุ่มได้นะ รู้สึกว่ามันจะต้อง เดี๋ยวนะ ไปดูก่อน มันจะปลดล็อกที่เลเวลเท่าไหร่ ตรงนี้ปลดล็อกแล้ว ตรงนี้นะครับผม ก็คือตรงนี้มันจะมีหลายโหมดมาก เดี๋ยวเอาโหมดแรกก่อนละกัน โหมดแรกที่เราจำเป็นต้องรู้ก็คือว่า โหมดเจ้าทาซุอาชูระคาบุโตะนะ ต้องใช้พลังงานตรงนี้ทั้งหมด 220 นะครับผม ตรงนี้ก็รอมันรีไปนะ 220 เนี่ย เราจะได้ตั๋วดาวกระจายมา1อันนะ ตั๋วดาวกระจายของเซิร์ฟเวอร์ C มันจะเป็นตั๋วเอาไว้ แลกไอเทมเฉพาะใช่ไหม แต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ย ตั๋วดาวกระจายตรงนี้นะครับผม มันเอาไว้ สุ่มนะ เอามาสุ่มตู้ตรงนี้นะครับผม ใช้สุ่มทีละใบก็ได้ หรือว่าสุ่มทีละ10ใบก็ได้นะครับผม ใครดวงดีอาจจะใช้แค่ใบเดียวนะครับผมก็ได้ ของที่ต้องการไปเลยนะ ได้เป็นชิ้นนะครับผม ได้เป็นชิ้นเลยนะ ไม่ต้องผสมนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆดวงไม่ดีก็อาจจะได้เป็นเศษๆไปนะครับผม แล้วค่อยมาผสมทีหลัง ก็ไอเทมไฮไลท์จริงๆในตู้นี้ผมมองว่าเป็น2ชิ้นนี้นี่แหละ เป็น ไอเทมเฉพาะของฟูบุกิร่าง SSR นะครับผม แล้วก็ของเจ้าโจเซ่ร่างปีศาจนะครับผม แต่จริงๆผมว่าในตู้เนี้ยไอ้ฟูบุกิน่าจะแรงสุดละ เป็น damage หมู่นะ โอเค ก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆมาดองกันนะ โอเค แล้วก็ ไหนๆก็พูดถึงไอเทมเฉพาะแล้ว ไอเทมเฉพาะนะครับผม มันจะมีขาย ใน ทุกต้นเดือน ก็คือว่าเวลาตัวละครเข้ามา มันก็จะมีไอเทมเฉพาะเข้ามาขายนะครับผม แต่ว่าอาจจะต้องรอนะครับผม รู้สึกว่าน่าจะหลังจากตัวละครเข้ามาสัก3วันนะ โอเค เดี๋ยวนะ ทำไม มันเอา ตัวละครตัวดำอ่ะที่เข้ามาในตู้ตัวแดงนะ มันจะมีตัวละคร จากตู้ตัวดำเก่านะครับผม อย่างเช่นเจ้า เมทัลไนนะ แบบประกายแสง ปู่ซิลเวอร์แฟงอะไรพวกนี้นะ หรือพวกกาโลโบลอสอะไรพวกนี้นะครับผม ตัวละครตัวดำเก่า ก็จะมี แพ็คนะครับผม หรือว่า ไอตัวไอเทมเฉพาะมาขายเลยนะ ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆสนใจเปย์ก็สามารถ เติมเพชรแล้วก็มาซื้อได้เลยนะครับผม เดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็ยังจะไม่มีไอเทมเฉพาะของตัวละครมาใหม่ อย่างเจ้าไอตัวซอมบี้แมนนะครับผม ซอมบี้แมนร่าง SR บวก อันนี้มันเป็นซอมบี้แมนร่างแรกนะ น่าจะต้องรออีกประมาณหลังจากที่ตัวละครเข้ามา ถัดไปอีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับผม น่าจะเป็นพรุ่งนี้ไม่ก็มะรืนนะครับผม ก็จะมีกิจกรรมพร้อมกับไอเทมเฉพาะเข้ามาขายนะ จริงๆดูในข่าวก็ได้ เดี๋ยวผมขอดูข่าวแป๊บนึง ตรงนี้ไม่มีบอกนะ เวลามีกิจกรรมมามันจะบอก สงสัยยังไม่มีกิจกรรมมานะครับผม สงสัยอีกวันหนึ่งแน่เลย น่าจะเป็นมะรืนมั้งนะครับ โอเค สำหรับไอเทมเฉพาะนะ เพื่อนๆสามารถหาเจ้าตัวตรงนี้นะ เอามองไม่เห็นนะ ดูตรงไหนดี ไซตามะหายไปไหน ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวดาวกระจายเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะเป็นการ์ดดีกว่า อันนี้เป็นการ์ดนะครับผม เราจะได้รับก็ต่อเมื่อมันจะเป็นได้รับเป็นรายเดือนนะ เดือนหนึ่งสักประมาณ 10 หรือ 15 ใบนี่นะครับผม เจ้าการ์ดเนี่ยมันจะเอามาใช้แทนเพชรนะครับผม สมมติตัวนี้นะครับผม การ์ดใบหนึ่งจะแทนเพชร100นะครับผม ก็สมมุติว่าเราต้องการทั้งหมด เวลาเราซื้อนะครับผม ถ้าเราไม่มีเศษมาเลย เราต้องจำเป็นต้องซื้อทั้งหมด 10 แพ็คนะครับผม เราถึงจะได้ คือซื้อ 1 ครั้งมันจะได้ 5 เศษ ซื้อ10 ครั้งเราก็จะได้ 50 เศษนะครับผม ก็จะรวมมาเป็นไอเทมเฉพาะนะ ใช้ทั้งหมด 10,000 นะครับผม 10,800 เพชรเติมนะ ซึ่งหาร100ไปเลย ก็คือว่าเราจะต้องใช้ ตั๋วทั้งหมดเนี่ย 100 ใบ ไม่ใช่สิ ต้องเป็น 1,000 ใบนะครับผม รู้สึกการ์ดนี้อาจจะแทน 10 อ๋อ การ์ดใบหนึ่งน่าจะแทน 10 เพชรนะครับผม ขออภัย ผมขอดูอีกรอบหนึ่ง ใช่แทน การ์ดใบหนึ่งแทน 10 เพชรนะครับผม ก็คือสะสมครบ 1,080 นะครับผม 1,080 เราก็จะสามารถแลกไอเทมเฉพาะได้ฟรีนะ แต่ ในระหว่างที่มีไอเทมเฉพาะเข้ามาขายมันจะมีกิจกรรมเข้ามาแจกเศษนะครับผม ก็โดยปกติเศษที่ ได้รับมันจะได้รับรอบละ 5 เศษบ้าง 10 เศษบ้างนะครับผม ถ้าไปรวมกับตอนรอบที่มา return นะ มันจะรวมอยู่ที่สักประมาณสัก 20 เศษนะครับผม ดังนั้นเราก็ซื้ออีกแค่ประมาณ 6 กล่องนะครับผม หรือประมาณสัก 600 ใช้ประมาณสัก 600 ใบนะครับผม ถ้าเพื่อนๆรอมา return นะ เราก็จะได้ไอเทมเฉพาะก็จะประหยัด แต่ว่าเราอาจจะได้ใช้ ตัวไอเทมเฉพาะหลังชาวบ้าน อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆลองประเมินเอาแล้วกันนะครับผม โอเค ก็ สำหรับวันแรกที่จะแนะนำก็น่าจะประมาณนี้นะ ในการรีหาตัวละครนะครับผม แล้วก็ วิธีการใช้เพชรนะครับผม โอเค แล้วก็ตรงนี้นะ ท้าสู้ราชานะครับผม อันนี้เผื่อเพื่อนๆไม่ทันได้สังเกตนะครับผม ก็คือว่า เวลาท้าสู้นะครับผม ในท้าสู้ราชา เราสามารถที่จะแบบว่า ตรงนี้นะ สามารถเรียกบอทออกมาได้นะ ตรงนี้เราสามารถ สุ่มเอาบอทมาได้นะ เอามาช่วยตีนะครับผม ก็คือมันจะ ประหยัดกว่าที่เราจะไปตีคนเดียวนะครับผม แต่ว่าตีคนเดียวมันสามารถกดเคลียร์ได้ไง แต่ว่าถ้าเราตีกับบอทมันก็จะต้องใช้เวลาตีหน่อย แต่มันจะประหยัดกระป๋องม่วงมากกว่านะครับผม โอเคสำหรับวันแรกก็น่าจะประมาณนี้นะอ๋อก็แนะนำไหนๆก็ไหนๆละแนะนำกิจกรรมแล้วกัน อ่ะ จริงๆเพื่อนๆที่เล่นมานานน่าจะรู้กันแล้วแหละ สำหรับเจ้าล่าดาบอะตอมนะครับผม โอเคสำหรับการล่าดาบอะตอมของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะก็จะไม่เหมือนเซิร์ฟเวอร์ SEA ก็คือว่า เพื่อนๆคนไหนก็แล้วแต่ทุกคนอ่ะทุกคนที่เริ่มเล่นนะครับผม ถ้าเล่น ตั้งแต่เล่นไปกี่วันอ่ะมันมีระยะเวลาตั้งแต่เราเปิดเซิร์ฟมาทั้งหมด9วันนะ เราจะต้องเคลียร์ ถึงชั้นที่2นะครับผมชั้นที่2นะด่านที่26นะครับผม ก็จะได้ของรางวัลเป็นดาบ atomic นะก็คือได้ทุกคนนะ ก็จะได้ดาบได้รูปร่างได้กรอบโปรไฟล์นะครับผม ส่วนชั้นอื่นๆก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะ ก็คือพยายามเคลียร์ให้ได้ครบวันนะครับผมให้ทันภายในวันนะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่สนใจดาบอะตอมนะอยากจะได้พวก ไอ้พวกตามังกรหรือว่าตาฮีโร่อะไรพวกนี้นะ ก็ เพื่อนๆก็หยุดแค่ชั้นที่ต้องการนะครับผมไม่ต้องเคลียร์ต่อไปนะเพราะไม่งั้นถ้าเพื่อนๆเคลียร์ไปไกลนะมันก็จะได้ของรางวัลอื่นที่เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องการนะครับผม จริงๆดาบอะตอมมันมีเอาไปสุ่มอยู่ในตู้นะครับผม เพื่อนๆดวงดีอาจจะสุ่มได้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ถามว่าได้ดาบมามันก็ไม่ได้แรงนะเพราะว่าตัวละคร SSR มาตอนนี้มันแรงกว่าเยอะเลย <laughs> โอเคครับผมแล้วก็นิดนึงสำหรับเจ้ากิจกรรมเจ้าโซนิกนะครับผม ตอนนี้มันก็จะไม่เหมือนของเซิร์ฟเวอร์ SEA นะเซิร์ฟเวอร์ SEA มันจบ7วันแล้วกิจกรรมมันก็จะหายไปเลยใช่ไหม แต่ว่าของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอ่ะ มันมีกิจกรรมทั้งหมดอ่ะ7วันก็จริงแต่สามารถใช้เวลาได้ทั้งหมด14วันนะครับผม ก็คือถ้าเราทำไม่ทันภายใน7วันก็ไม่เป็นไรนะคือเราก็ทำไปเรื่อยๆยังไง14วันผมก็มองว่าน่าจะเคลียร์กันหมดแหละ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรเราให้กด go ไปนะเดี๋ยวมันก็พาไป เนี่ย กด go ไปเดี๋ยวมันก็พาไป มันพามาตรงนี้ผมก็ไม่รู้ทำอะไรละ <laughs> น่าจะอัพตัวละครนะครับผมถ้าพามาหน้านี้ถ้ามาพามาหน้านี้น่าจะเป็นการอัพตัวละครแหละ 1/4นี้ก็น่าจะแบบว่า อัพตัวละครบวก1บวก1ไป1ตัว 1/4ก็คือต้องอัพ4ตัวโอเค1ก็น่าจะเป็นตรงเนี้ยซอมบี้แมนผมบวก1ไปแล้ว
こいつら協調性なさ肩こりがこいつら協調性なさそうだな。
กรอบฟ้าบวก 1โอเคมันก็คือน่าจะเป็นกรอบฟ้าบวก1 4ตัวอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วก็ ถ้าเคยเล่นเซิร์ฟเวอร์ SEA มาเราก็อาจจะพอเดาๆกันได้นะครับผม โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมอ้อนิดนึงลืมอีกแล้วสำหรับวันแรกนะ
こいつら協調。俺は埼玉先生ほど優れた人。
間を見たことがありません。
เพื่อนๆต้องดันตัวละครนะครับผม อย่างน้อยนะ อย่างน้อย ให้เจ้าเจนอสนะ เป็นกรอบฟ้านะครับผม แล้วก็ เป็น2ดาวนะครับผม กรอบฟ้า2ดาวเพื่ออะไรนะครับผม เพื่อที่จะได้รับตรงนี้นะ กิจกรรมเจนอสตรงนี้นะ ก็จะได้รับของรางวัลกิจกรรมเจนอสตรงนี้ทั้งหมดนะครับผม ส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากัน อย่างเช่นเจ้าเดลี่ตัวนี้มันก็จะเป็น online time นะครับผม ให้ครบ 120 ชั่วโมงนะ เอ้ย 120 นาทีนะครับผม ก็จะได้ของรางวัลตามนี้ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้การ์ดอุปกรณ์นะครับผม ก็คือสวมใส่การ์ดอุปกรณ์นะ ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ให้ใส่การ์ดอุปกรณ์สีขาวนะครับผม ครบเซตนะ ตรงนี้ก็จะเป็นใส่สีฟ้าครบเซตนะครับผม เอ้ย สีเขียวครบเซตนะ ก็จะได้ของรางวัลไปนะครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการตีบวกนะ หลักๆก็คือให้ตีบวกนะครับผม 32 นะครับผม 4 ชิ้นก็จะได้ของรางวัลครบหมดนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น กิจกรรมฟุบุกินะครับผม เหมือนเซิร์ฟเวอร์ C นะ ก็จะมีระยะเวลาทั้งหมด 5 วันเหมือนกันนะ แต่ว่า ตรงนี้มันจะง่ายกว่า เพราะว่ามันใช้พลังแค่ 70,000 นะครับผม รู้สึกว่าของเซิร์ฟเวอร์ C จะเป็น 90,000 นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะได้ไอเทมเฉพาะแล้วก็รูปร่างนะครับผม โอเค สำหรับ เจนอสตัวนี้ก็บอกไปแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นบิงโกนะครับผม อ๋อ สำหรับบิงโกนี่เผื่อเพื่อนๆไม่ทราบนะ เพื่อนๆสามารถโยกได้นะ โยกไปได้เรื่อยๆไม่มีจำกัดนะครับผม จนกว่าเพื่อนๆจะกดรับของ โอเค ตัวนี้ก็แพ็คสำหรับเติมนะ มันก็จะมีไอเทมฟรีตรงนี้นะครับผม โอเค น่าจะหมดละ ตรงนี้ก็จะเป็นเพชรฟรีนะครับผม ตามเลเวลนะ ทุกๆ5เลเวล โอเค ก็สำหรับคลิปวันแรกก็น่าจะประมาณนี้นะ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะ เวลาจะต่างกับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผม 2 ชั่วโมงนะ คือบ้านเขาสมมติว่าตอนนี้ในเวลาตอนนี้จะตี 3แล้ว ก็คือตอนนี้ ที่ไทยก็ประมาณจะตี 1แล้วนะครับผม เอ้ย ใช่ป่ะ จะตี 1หรือตี 2 กำลังจะตี 1สิครับ ลบไป2ชั่วโมงนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันแรกก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมรีบปล่อยคลิปก่อน เพื่อนๆจะได้เอา ID ไปเล่นนะครับผม โอเค ก็ ขออภัยจริงๆนะที่ห่างหายกันไปนานนะ เดี๋ยวผมพยายาม ทำคลิปให้มันลงให้มันต่อเนื่องนะครับผม ก็ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเพื่อนๆก็ น่าจะแบบว่า ห่างหายไปเล่นเกมอื่นกันนะ เท่าที่ผมเห็นก็ยังพอมีเล่นๆกันอยู่ ดังนั้น ผมไหนๆผมก็ยังเล่นอยู่ เดี๋ยวผมก็จะพยายามอัปเดตข่าวๆกิจกรรมต่างๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับผม